สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีสิงห์ค่ะ เรามาดูกันสิว่า ในชีวิตนี้นะคะ คุณจะต้องเจอเรื่องใหญ่ที่สุดอะไรที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยค่ะ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลย ในชีวิตนี้ คุณจะต้องเจอเรื่องใหญ่ที่สุดอะไร ในชีวิตของชาวราศีสิงห์คะ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่คุณต้องเจอค่ะ เก้าดาบ เดี๋ยวนะคะ เก้าดาบนะ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตของชาวราศีสิงห์ Queen of Cups เรื่องใหญ่ที่สุดนะคะ The Fool ค่ะ ขอเรื่องใหญ่ของชาวราศีสิงห์ สิบดาบนะคะ Hermit หนึ่งดาบ The Star เรื่องใหญ่ที่สุดของชาวราศีสิงห์ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตนะคะ The Chariot สิบเหรียญ ว้าว The Sun ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ ใบแรกเลยคือเก้าดาบ นะคะ ความวิตกกังวล คือความวิตกกังวล ความคิดมาก ความคิดเยอะ การนอนไม่หลับนะคะ คิดไปก่อนนะคะ ความรู้สึกของ Sixth Sense บางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณ ความลังเลบางอย่างนะคะ หรือว่าความการรับรู้อย่างถึงอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจผู้ผู้อื่น คุณเป็นคนที่เห็นใจผู้อื่น คุณเป็นผู้รับฟังผู้อื่นนะคะ บางอย่างความเป็นผู้นำของคุณบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณอาจจะเครียด อาจจะวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณมีเสน่ห์ คุณสง่างามนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบหรือว่าได้ได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง ในตัวเอง ได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างกับบุคคลรอบข้างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้ ได้รับพลังงานลบๆ ได้รับอะไรต่างๆเข้ามามากมายหรือมากเกินไป ให้คุณหากับสิ่งใหม่ๆ หาเวลาให้กับตัวเอง หาเวลาให้คุณได้ออกไปเผชิญกับอะไรใหม่ๆ ชีวิตของคุณอาจจะต้องเหมือนกับว่าทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ มี adventure ใหม่ๆอยู่เสมอ มีพลังงานดีๆใหม่ๆอยู่เสมอ หรือว่าต้องเดินทางบ่อย หรือว่าเป็นคนที่มีความสนุกสนานในตัวเอง คุณต้องมีความสนุกสนาน มีความสุขในตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณได้เจอคือเรื่องราวสะดุดนะคะ ความเจ็บป่วย เรื่องราวสะดุดต่างๆที่มันเกิดขึ้น ความกังวลบางสิ่งบางอย่างภายในใจ มันเออมันเลยต้องให้ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หาบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง หาความสุข หาความสงบ หาพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง หาความเขาเรียกว่าความเป็นส่วนตัวนะคะ การที่ได้คุยกับตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเป็น เป็นคนที่รับฟังบุคคลอื่นได้ดี รับฟังบุคคลรอบข้างได้ดี เจออะไรมาบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าปิดโหมดของตัวเองไป ทำให้คุณต้องรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ตัดสินใจอะไรไม่ถูก คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว คุณเป็นคนจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณสามารถผ่านมันไปได้ แต่บางสิ่งบางอย่างคุณต้องตัด ตัดที่ไม่สำคัญออกไป เพื่ออยู่กับตัวเอง เพื่อฮีลตัวเอง เพื่อที่จะสร้างการเติบโตด้วยตัวเอง แน่นอนค่ะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของเอ่อการงานคุณประสบความสำเร็จแน่นอน ประสบความสำเร็จด้วยความรู้สึกของคุณ ความเชื่อของคุณที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ การเติบโต การประสบความสำเร็จในด้านสายการงานอาชีพนั้นๆ รุ่งโรจน์ มีความสง่างาม รุ่งโรจน์โชติช่วงนะคะ ในเรื่องของการงาน การขยับขยาย มีการเติบโต ขยับขยายเรื่องของอาชีพการงานของคุณ ทำธุรกิจก็มีการเติบโตในเรื่องของการทำธุรกิจ การขยายธุรกิจนะคะ การเดินทาง การเดินทางต่างประเทศ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ แล้วก็การที่คุณได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตก็ตาม คุณจะต้องเจออุปสรรคหรือความกังวลความคิดมากอยู่แล้ว แต่สิ่งนั้นจะทำให้คุณผลักดันได้ ได้ ได้รู้สึกว่าถึงเวลาที่ฉันต้องปิดโหมดบางอย่างลง ถึงเวลาที่ฉันได้เรียนรู้ศึกษาหาความรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ ความสามารถพิเศษ พรสวรรค์ พรแสวงในจิตวิญญาณลึกๆของคุณ ที่คุณรับรู้ได้อย่างรู้ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างสัญญาณแรกจะทำให้คุณได้ตัดสินใจอย่างชัดเจน เพื่อคุณได้เติบโตและไปได้ไกล เขาเรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของอาชีพการงาน แล้วก็ความเป็นผู้นำ เติบโตมีชื่อเสียงในด้านงานการศึกษาในการลงทุนการเรียนรู้ในศึกษาในด้านนั้นๆ ความรุ่งโรจน์โชติช่วงประสบความสำเร็จ กลายให้คุณได้เป็นปึกแผ่นในชีวิตค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่เกิดขึ้น ได้ทำงานต่างประเทศ ได้เดินทางต่างประเทศ ได้ทำงานที่รัก ได้ทำงานที่ชอบ ได้ทำงานที่รู้สึกว่ามันมีความสุข รู้สึกว่ามีพลังนะคะ ยิ่งได้ทำแล้วยิ่ง ยิ่งกระตือรือร้น ยิ่งมีความสุข แล้ว The Sun ด้วยปิดท้าย เขาเรียกว่าโชคชะตาพลิกผันคุณจริงๆ แล้วก็โชคชะตานั้นไม่ได้พลิกผันธรรมธรรมดา แต่เป็นจิตวิญญาณความรู้สึกของคุณที่กำลังสื่อที่กำลังบอกคุณว่าคุณได้ก้าวออกจากบางสิ่งบางอย่างไปสู่หนทางใหม่ๆในชีวิต adventure ใหม่ๆในชีวิต ไม่ให้คุณย่ำอยู่กับที่ ให้คุณได้ออกไปสู่สังคม ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก เช่น ถ้าคุณได้ออกไปเดินทาง คุณได้มีสังคม มีได้เจอธรรมชาติ ได้เจอผู้คน หรือว่าได้อยู่ข้างนอกแล้วมันทำงานแบบ คุณอาจจะชอบทำงานอิสระ หรือว่าทำงานของการเดินทาง หรือว่าทำงานต่างประเทศ หรือว่าทำงานกับ กับการลงทุนการเรียนรู้ภาษา หรือว่างานอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณได้รู้สึก มีสัญชาตญาณบอกว่าคุณจะต้องเติบโตในทางนี้ แล้วคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดหนึ่งดาบ แล้วคุณไป คุณจะ The Star แปดไม้เท้า The Chariot สิบเหรียญ แล้วก็ The Sun เปลี่ยนชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว นี่คือไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ ชาวราศี สิงห์ คุณเป็นสิงห์ ที่จะมั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์สิน มีอสังหา มีเงินทอง มีการเติบโต The Sun ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองมากๆเลย เขาเรียกว่า รวย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีอสังหา มีการเติบโตนะคะ มีการ ทำธุรกิจก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มั่งคั่งร่ำรวยมหาเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะ นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีทัพถ้าเรื่องของการงานก็ขยับขยายโดดเด่นมากๆเลย ยิ่งทำก็ยิ่งเติบโตและไปได้ไกล แล้วก็ยิ่งในเรื่องของการส่งออกการต่างประเทศ ยิ่งทำงานต่างประเทศอะไร การสื่อสารอะไรได้ ขยับขยายไปบางทีบางท่านขยับขยายไปต่างประเทศเลยทีเดียว บางท่านมีเกณฑ์โยกย้ายทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าการเดินทางการต่างประเทศนี่ดีมากๆเลย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงคู่ชีวิตก็เหมือนกัน นะคะ คู่ชีวิตอาจจะได้พบเจอคนต่างชาติต่างประเทศ หรือว่าได้โยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศด้วยซ้ำ หรือว่าคนแดนไกลทางไกลนะคะ เดินทางมาหาคุณได้โชคดีจากแดนไกลทางไกล ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ คือพลังงานพิเศษในตัวตนของคุณนะคะ ส่งผลอิทธิพลให้คุณได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างชัดเจน วางแผนใหม่เรียบเรียงใหม่คิดใหม่ สิ่งที่มันสะดุดในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่พลิกผันให้คุณได้คิดทบทวนและตัดสินใจแบบโดดเด่นมากๆ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างผลักดันให้คุณเจอและทำให้คุณได้โชคดี ให้คุณได้เห็นหนทางแสงสว่างชีวิตที่ดีกว่า อาจจะมีใครเข้ามาให้ไอเดียอะไรบางอย่างกับคุณ ให้บทเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือว่ามีใครบางอย่างผลักดันให้คุณต้องออกจากตรงนี้เพื่อให้คุณได้แบบ ให้คุณได้ หาหนทาง หาหนทางแล้วแล้วตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าฉันต้องไปต่อให้ได้ ทะเยอทะยานที่จะไปต่อให้ได้ บางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสะดุดล้มกับบางอย่าง แล้วคุณก็รู้สึกว่าถึงเวลาที่ต้องออกไป คือเหมือนกับว่าอะไรมันอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะดีในชีวิต แต่อยู่ๆก็มีวันหนึ่งที่เกิดการสะดุด เกิดขึ้นนะคะ มีใครผลักดันให้คุณออกจากงาน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้อง ต้องต้องตัดสินใจอะไรใหม่ๆในชีวิต แล้วการตัดสินใจครั้งนั้นแหละ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลย แล้วก็คุณจะได้เห็นหนทาง เจริญรุ่งเรืองของชีวิตต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณก้าวเข้าสู่เดอะซัน นะคะแล้วก็สิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะบ้านรถได้มาจาก การงานที่ทำธุรกิจที่ทำความภาคเพียรการเติบโตที่ไปได้ไกลมากๆเพราะฉะนั้นเชื่อในสัญสัญชาติสัญชาตญาณนะคะความรู้สึกของคุณค่ะ ว่าคุณอยากทำอะไรคุณอยากเริ่มอะไรคุณอยากเป็นชีวิตที่มีอิสระเสรีคุณอยากมีความสุขคุณอยากทำอะไร คุณลองใช้คุณลองออกไป ที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วคุณลองหยุดนิ่งกับตัวเองหรือบางอย่างที่คุณได้รับผลกระทบในการสะดุดนั้นมันทำให้คุณได้ ได้เห็นบางอย่างในตัวเองได้ค้นหาแสงสว่างอะไรในตัวเองจากจิตวิญญาณในตัวตนของคุณเพื่อคุณ จะได้ตัดสินใจเจริญรุ่งเรืองฟื้นฟูอะไรใหม่ๆของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอะไรก็ตามนะคะ และแน่นอนค่ะเรื่องใหญ่ที่คุณต้องเจอคือเรื่องสุขภาพที่สะดุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านหลังการสะดุดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังด้วยและก็จะต้อง ถึงเวลาที่คุณจะได้ ปรับปรุงเรื่องสุขภาพเพื่อที่จะฟื้นฟูให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ความเครียดที่ที่เกิดขึ้นโดยที่บางทีอาจจะรู้ตัวบางทีอาจจะไม่รู้ตัวในเรื่องของความเครียดนะคุณอาจจะเป็นคนที่ฝันบ่อย อาจจะเป็นคนคนที่ชอบฝันหรือว่าฝันในกลางคืนนอนไม่ค่อยเพียงพออันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากๆเลย นี่คือ ไพ่ที่สวยงามมากๆจริงๆนะคะกับ The Chariot ออกมาแปดไม้เท้าออกมา บางอย่างที่ที่เกิดขึ้นกับคุณบางทีบางครั้งมันสะดุดแล้วคุณได้รับข่าวดีอาจจะได้รับ เรื่องราวกระทันหันเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกระทันหันเกิดขึ้นกับสิ่งไม่ดีกับสิ่งดีที่มาไล่เลี่ยกันแต่เชื่อมั่นเสมอว่าถ้ามันเกิดการสะดุดบางอย่างแล้วมันจะมีหนทางทางออกที่ดีกว่าที่ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จและไปได้ไกล แรงผลักดันแรงดูถูกบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองจะทำให้คุณได้พบเจอกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าที่รอคอยคุณอยู่และนี่คือการก้าวกระโดดในสิ่งสิ่งในชีวิตที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นเลย แต่เชื่อมั่นไว้เสมอนะคะว่าทุกสิ่งอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนเมื่อมันเมื่อมันดีและประสบความสำเร็จแล้วมันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเราได้ตลอดเวลาเพราะว่าชีวิตเราเริ่มต้นในทุกๆวันใช่ไหมคะ เริ่มต้นมีอุปสรรคเข้ามาแน่นอนมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามาแน่นอนแต่มันก็มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเสมอ จนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้นี่คือการสิ้นสุด เราเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรื่องใหญ่ที่สุดที่คุณจะได้เจอคือชีวิตมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินเข้ามามีชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้นอยู่ที่คุณ ตัดความกังวลตัดสิ่งที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ คู่ชีวิตก็เจอคู่ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะอาจจะเป็นมหาเศรษฐีระดับ ซี อี โอ ขึ้นไปเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้แต่ หรือถ้าไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยก็เป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตค่ะที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน ใครที่ไม่ใช่ที่เป็นคู่ชีวิตที่ไม่ใช่ ถึงเวลาที่คุณต้องตัด คุณจะต้องตัดจบ เพราะคุณจะได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะเรื่องราวของความรักกว่าที่คุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น คุณจะต้องเจอความเจ็บความเสียใจ หรือว่าการอยู่เป็นโสดแบบมี มีความสุขของตัวเองมากๆเลย แล้วคุณได้พบเจอเขาคนนั้น หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพ การเดินทาง ทำให้คุณได้พบเจอกับคู่ชีวิตคู่แท้ของคุณ นะคะ แล้วก็ ต้องระวังนะคะ บางอย่างเข้ามาส่งสัญญาณจากภายในของคุณ ให้คุณได้สัญชาตญาณแรกในตัวตนของคุณ จะ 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 จะเป็น sixth sense ที่ดีมากๆ อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจแล้วมีความสุข นั่นคือสัญญาณที่ดีค่ะ แต่ถ้าตัดสินใจแล้วทุกข์ อันนั้นคือสัญญาณที่ไม่ดี นะคะ คุณรับรู้ได้ คุณมีความเชื่อสัญชาตญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเอง คุณมีสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีพรสวรรค์พรแสวงในตัวคุณเอง ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ บ้านรถที่ดินเงินก้อน ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้นี่คือสิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นเดอะซันด้วยสวยงามมากๆ นี่คือเรื่องใหญ่จริงๆนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องความรุ่งโรจน์โชติช่วง มากๆ ชัชวาลเลยทีเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงขยับขยายสาขาเรื่องของธุรกิจการเดินทางเดินทางไกล หรือว่าคุณจะต้องแบบทำงานเดินทางบ่อยๆ หรือว่าทำงานรอบโลกเดินทางบ่อยๆแบบหรือว่าเดินทางรอบโลกเป็นอิสระเลยทีเดียวนะเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและจริงจังว่าคุณจะ รุ่งโรจน์มากๆ คุณสามารถที่จะสร้างอนาคตสร้างชีวิตได้ได้ตัวคุณเองเลยทีเดียว มีเงินเข้ามา มีอสังหา มี อะไรที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ มีการลงทุนในการเติบโตขยับขยายนะ ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ นี่คือเรื่องใหญ่ที่คุณต้องเจอเลยทีเดียว แต่ถึงต้องเจอคือสิบดาบนี่แหละ ที่ต้องระมัดระวังเสมอนะคะ สะดุดอยู่เสมอ แล้วก็ความเครียดภายในใจ บางอย่างที่เราควรไว้ใจใครหรือไม่ควรไว้ใจใคร นะคะ แล้วก็บางอย่างที่ต้องเหมือนกับว่าหาสมดุลให้กับตัวเอง ความสุขของตัวเองแท้จริงของคุณจริงๆ ความดีงาม ในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางอย่าง เรื่องราวกระทันหันข่าวดี อะไรบางสิ่งบางอย่างกระทันหันเกิดขึ้น บางสิ่งในชีวิตของคุณ วิกฤต กลายเป็นโอกาสของคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะล้มแต่มีโอกาสดีๆเข้ามา มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยดูแล หรือว่าคอยให้คำปรึกษาบางอย่างนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีนะคะ สังคมที่ดีเข้ามานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ดีคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจคุณจะรีบออกมา หรือว่าคุณอาจจะต้องถึงเวลาที่ต้องตัดมันไป เหมือนกับว่ามันจะต้องเรียบเรียบเรียง อะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเสมอ ให้คุณได้คิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างเสมอนะคะ คุณอาจจะเจอใครที่ ประสบความสำเร็จ เหมือนกับว่าเจอคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณ หวาดระแวง หรือว่า ทำให้คุณได้พบเจอผู้คนที่ ไม่ใช่มิตรที่ดีเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือว่าเจ็บปวด นะคะ แล้วก็ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนในเรื่องของความคิด การเปลี่ยนในเรื่องของ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉุกคิดได้กับบางเรื่องของบุคคลบริวาร แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในชีวิต อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นให้คุณรู้สึกว่าเชื่อแล้วก็เข้าใจ คือการสะดุด เพื่อ เอ่อเห็นต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวนั้นๆ แล้วก็ให้คุณได้ทบทวนเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับมัน แล้วก็ ตัดสินใจเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆกับตัวเอง อะไรที่ไม่น่าเชื่อเกิดเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ อือฮึ สวยงามมากๆเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ การเติบโตคุณอาจจะได้เหมือนกับว่า โยกย้ายงานคือเดินทางบ่อยๆ โยกย้ายที่อยู่ นะคะ เช่นอาจจะทำงานอยู่ตรงนี้ พอได้งานใหม่ก็ย้ายที่อยู่ไปอยู่ใกล้ๆที่ทำงานใหม่แบบนี้ก็ได้ เหมือนชีวิตของคุณต้องเดินทางมีความสนุกสนานมีความสุขกับตัวเอง มีอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้ท้าทายนะคะ มีสังคมมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอ คือชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ยิ่งโสดยิ่งมั่งมั่งคั่งยิ่งร่ำรวยนะคะ ยิ่งมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าคู่ชีวิตต้องเป็นคู่ชีวิตที่ส่งเสริมคุณจริงๆนะ ส่งเสริมเรื่องของ เอ่อการเงินการงานส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ส่งเสริมคือเป็นคนที่เป็นเดอะซันนะคะ ทำให้คุณอบอุ่น มีความสุข อุดมสมบูรณ์เหมือนได้อยู่บ้าน นี่คือสิบเหรียญแล้วก็เดอะซัน แต่ถ้าคู่ชีวิตทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลหวาดระแวง ทำให้ชีวิตของคุณสะดุด ล่มจมสะดุดเลยนะคะ แล้วก็มีแต่ความเจ็บปวดเสียใจ อันนั้นไม่ใช่คู่ชีวิต ไม่ใช่คนที่เป็นคู่บุญบารมีกัน นะคะ คุณจะต้องเจอใครที่เขาอายุมากกว่าก็ได้นะคะ มากกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ คือจิตวิญญาณที่คุณวุฒิวัยวุฒิที่เท่าเทียมกัน นะคะ ถึงจะอายุน้อยก็จะเป็นคนที่ ที่มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เข้าใจคุณได้ แล้วก็ซื่อสัตย์เคารพให้เกียรติกันไว้ใจกันนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน หรือว่าเป็นผู้ใหญ่เกินกว่าวัยของเขานั่นเอง นะคะ บางท่านอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ ที่อยู่ไกลนะคะ หรือว่าเป็นคนเจอคนที่บางท่านเจอคนที่มีชื่อเสียงนะคะ แบบนี้นะคะ คือชีวิตคุณเป็นอะไรที่เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวตื่นเต้น มันมีเรื่องราวที่มีความสุขเข้ามาท้าทายด้วยนะคะ นี่คือเรื่องใหญ่ ที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูคำตอบ communicate clearly Trust ค่ะ เชื่อนะคะ ว่าคุณจะได้พบเจอสิ่งที่คุณรอคอย ถ้าคุณเชื่อ if you believe ฟังเสียงสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ Queen of Cups สิ่งที่คุณต้องตัดสินใจ สิ่งที่คุณต้องเดินหน้า สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ การสื่อสารสำคัญมากๆ คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าการคุย การเจรจาการแสดงออกสำคัญมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับใครก็ตาม บริวาร คนรอบข้าง การพูดคุย การแสดงออกจากใจความรู้สึกจริงๆ สำคัญมากๆ trust เชื่อว่าคุณจะได้พบเจอสิ่งที่นี่ค่ะ การเติบโตหน้าที่การงานการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความสุขที่คุณต้องการ ถ้าคุณเชื่อ คุณจะหาสิ่งนั้น แล้วคุณจะไปต่อและไปได้ไกล อยู่ที่คุณหนึ่งดาบตัดสินใจที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น ตัดสินใจที่คุณจะก้าวเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ ทุกคนต้องเจอเรื่องราว ทุกคนต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว แต่สิ่งสิ่งนั้นนะเมื่อเจอแล้วมันจะเป็นบทเรียนให้เราได้เติบโต แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเจริญรุ่งเรืองเหมือนไพ่ที่ออกมาสำหรับชาวราศีมากๆ ราศีสิงห์นะคะ โห โดดเด่นมากๆ แล้วก็มีพลังมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นบางอย่าง ในเรื่องราวของการคุยเจรจาการพูดคุยการแสดงออกจากความรู้สึกบางอย่างที่ต้องเชื่อ เชื่อเพราะสร้างพลังแรงดึงดูดแรงพลังบวกๆให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วก็การประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะเกิดขึ้น สิ่งลบๆตัดจบทิ้งไป เดินหน้าสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ